ในวันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณห้างบิ๊กซีสาขาสัตหีบตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ บริเวณที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้คือบริเวณลานจอดรถของห้างบิ๊กซีนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสาม วันนั้นได้มีพลเมืองดีได้ถ่ายรูปสุนัขตัวหนึ่งลงสู่โซเชียลนะครับว่าขอความช่วยเหลือให้มีพลเมืองดีหรือให้มีเจ้าหน้าที่นั้นเข้ามาให้การช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสุนัขที่นอนอยู่ใต้ท้องรถบริเวณ รถคันนี้แหละนะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ สุนัขสีขาวที่ทุกท่านได้เห็นเป็นสุนัขพันธุ์ไทยนะครับเพศผู้อายุประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ โดยที่บริเวณ คอของสุนัขตัวนี้นั้นมีปลอกคอติดอยู่และปลอกคอนั้นน่าจะรัดแน่นจนเกินไปทำให้สุนัขตัวนี้นั้นมีอาการอักเสบจน บริเวณคอนั้นบวมออกมาเห็นอย่างได้ชัดเลยนะครับและบริเวณแก้มของทั้งสองข้างของน้องสุนัขตัวนี้นะครับ มีอาการบวม ซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาจะใช้การช่วยเหลือยังไงเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกันนะครับว่าจะให้การช่วยเหลือสุนัขตัวนี้เช่นไรนะครับในการที่จะนำปลอกคออันนี้ออกมาให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัตหีบนะครับเจ้าหน้าที่ครับในการช่วยสุนัขตัวนี้ไม่ทราบว่าได้รับแจ้งมายังไงในเบื้องต้นครับ
มีคนเขามาเข้ามาขอความช่วยเหลือที่ที่ผมทำงานอยู่แหละ
ครับ
แล้ววันนี้ก็มีป้าอีกคนโพสต์เฟซ
ว่าว่ายังไงครับ
ว่า มีใครที่เอาหมาตัวนี้คือเอามาปล่อยแล้วก็ไม่ยอมถอดปลอกคอให้จนคอบวมไง
ครับ
แล้วก็ใครว่างก็ช่วยมาจับให้หน่อย
ตอนนี้เจ้าที่จะมาดำเนินการจับ
ใช่ครับ
เบื้องต้นจะทำยังไงก่อนครับ
จะให้ป้าคนที่โพสต์เฟซเนี่ยเขาเอาอาหารล่อก่อน
เนื่องจากว่าเขาสนิทมักคุ้นกับสุนัขตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
ครับและหลังจากที่จะจับได้จะต้องใช้วิธียังไงฮะในการจับสุนัขตัวนี้
เอาเชือกจับงูแล้วคล้องคล้องคอ
ครับเพื่อจับสุนัขไว้ก่อนก่อนที่จะตัดออกใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมภารกิจในการช่วยเหลือสุนัขตัวนี้กันนะครับ เจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยสัตหีบนะครับ เรามาติดตามรับชมภารกิจ และขอขอเป็นกำลังใจให้เจ้าที่ทุกนายให้สามารถช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นคุณป้านะครับคุณป้าที่มีความสนิทกับสุนัขตัวนี้จะนำไก่ไปล่อนำไก่ไปล่อสุนัขนะครับ
กินก่อนเดี๋ยวผมค่อยๆเดินตาม ผมก็เดินเข้ามาแล้วนั่งกินกินแค่ลูบหัวมันปกติครับ ไม่ใช่อะ แต่เข้าไปตอนนี้ดีกว่ามั้งพี่ อยู่แล้ว ไม่ใช่เข้าไปตอนนี้มันจะดีกว่าวะ
เอาละครับตอนนี้ พลเมืองดีที่แจ้งไว้นะครับหรือลงโพสต์เฟซเอาไว้นั้นได้ เข้าไปนำไก่ไปล่อ สุนัขให้มากินไก่นะครับ เพื่อที่จะ ให้เจ้าหน้าที่นั้นใช้โอกาสดังกล่าวนั้นในการจับสุนัขตัวนี้นะครับ พี่เอกต้องอ้อมหลังไหมพี่พี่เอก โดยอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอพี่เอกเข้าไปก่อนพี่เอกมีห่วง นี่นะครับก็เจ้าหน้าที่นั้นกำลังหลอกล่อสุนัข ให้เข้าไปกินไก่นะครับและจะใช้โอกาสดังกล่าวนี้นะครับในการที่จะนำ อุปกรณ์จับอสรพิษซึ่งปลายด้านปลายนั้นเป็นห่วงเชือกเข้าทำการคล้องที่บริเวณคอสุนัขนะครับ พี่ไปเลย นะครับตอนนี้สุนัขก็พยายามที่จะกิน ตอนนี้สุนัขได้มีอาการตื่นนะครับแล้วก็ได้วิ่งหนี นะครับ นี่นะครับสุนัขก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ ยังไม่กล้าที่จะ ไว้ใจนะฮะ พี่เอกต้องเข้าไปคนเดียวพี่ พอพอพอแล้วพอแล้วโดนเงียบก่อนพี่เอกเขาเนี่ย เอาละครับตอนนี้เจ้าที่นั้นก็เข้าทำการอ้อมไปด้านหลังของสุนัขนะฮะ ตอนนี้นะครับเจ้าที่นั้นก็ทำการโอบไปด้านหลังนะครับเพื่อที่จะทำการใช้ผ้านั้นคลุมจากที่เดิมจะใช้ห่วงเชือกนะครับ ตอนนี้จะใช้ผ้าตะครุบกันนะครับก็ภาวนาขออย่าให้น้องสุนัขนั้นกัดเจ้าหน้าที่นะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามภารกิจในครั้งนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมเองก็จะขอซูมกล้องในระยะที่ไกลหน่อยให้ทุกคนได้เห็นนะฮะเพราะว่าถ้าเข้าไปสุนัขนั้นอาจจะอยู่ในอาการแตกตื่นแล้ววิ่งหนีได้นะครับ นี่นะครับตอนนี้เจ้าที่นั้นก็อ้อมไปด้านหลังนะฮะสังเกตเจ้าหน้าที่เสื้อสีฟ้าให้ดีนะฮะ เจ้าที่เสื้อสีฟ้านั้นจะใช้ผ้าในการที่จะตะครุบตัวสุนัขเลยนะฮะ สุนัขค่อนข้างมีความหวาดระแวงนะฮะ ตอนนี้เจ้าที่นั้นก็เข้าปิดล้อมนะฮะเตรียมตัวแล้วนะฮะเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้สุนัขได้วิ่งหนีไปแล้วนะฮะ นี่นะครับการจับกุมสุนัขตัวนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าน้องนั้นอยู่ในความหวาดกลัวแล้วก็หวาดระแวงเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นั้นอาจจะเป็นคนแปลกหน้าที่น้องนั้นอาจจะให้ความไว้ใจนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาก็ล่วงเลยมานานกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้ว การจับกุมสุนัขตัวนี้ก็ยังเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างมาก อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าสุนัขนั้นมีความหวาดระแวงเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาและไม่ยอมให้ผู้ใดเข้าใกล้มีเพียงพี่เสื้อสีชมพูลายนี้เท่านั้นนะครับซึ่งเคยให้อาหารสุนัขตัวนี้ได้กินก็เป็นที่ไว้ใจของสุนัขตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นก็จะเปลี่ยนแผนโดยการที่จะต้อน ให้สุนัขเหล่านี้แหละนะครับ เข้าไปอยู่ในจุดอับซึ่งอยู่ในจุดที่ เจ้าหน้าที่นั้นสามารถควบคุมและสามารถจับกุมได้ตอนนี้เราก็ ต้อนสุนัขตัวนี้กันนะครับแต่ดูนะฮะตอนนี้สุนัขก็ ยิ่งเหมือนรู้นะครับก็ได้วิ่งหนีนี่นะครับการช่วยเหลือก็ยิ่งยากยิ่งเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่า สถานที่แห่งนี้ กว้างใหญ่มากนะครับ เอาละครับตอนนี้เจ้าที่กู้ภัยนั้นก็ได้ต้อนสุนัขเข้าไปอยู่ใน ในกรง ซึ่งน่าจะเป็นกรงเก็บ ตัวระบบ control ไฟฟ้าของห้างบิ๊กซีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่วงแคบขึ้นแล้วก็การช่วยเหลือน่าจะง่ายขึ้นแล้วนะฮะ ไม่มีทางออกใช่ไหมพี่ กลัวจะมุดอ่ะมุดนะ อ๋อมุดไม่ได้ครับมุดไม่ได้ละ อ๋ออยู่นั่นไง นี่นะครับตอนนี้สุนัขนั้นก็ได้ถูกต้อนเข้ามาอยู่ภายในกรง อ่าเป็นตัวตู้ control เก็บสายไฟแห่งนี้แล้วนะฮะ ไม่ทราบว่าเข้าไปได้ยังไงนะฮะ อ๋อเข้าทางนี้ ประตูเปิดได้เหรอ
ประตูมันเปิดได้
อ๋อ
ผมเห็นมันอยู่ผมก็เลยล็อกเลย แต่นี้ว่าจะเข้าไปมันอันตรายเปล่าเดี๋ยว
อย่าให้มุดนะอย่าให้มุดนะป้า
ได้อย่าให้มุดนะ
ลูกมาช่วยนะช่วยนะมาช่วยไม่ต้องกลัวนะลูกนะ มาช่วยลูกมาช่วยลูกไม่ต้องกลัวลูก มาช่วยนะ โอเค ปิดปิดตัวไว้อ่ะ อ่ะพี่เข้ามาดูด้วยกันนะฮะจะได้ดู พี่เข้ามาดูด้วยกันครับเผื่อจะได้ดูอุปกรณ์ด้วยว่าเราไปไม่ได้ไปโดนนะ ระวังระวังเหล็กไปโดนไฟนะพี่ นะครับตอนนี้เจ้าที่ก็ เข้ามากันแล้วนะฮะ
จับขาหน้า
เขามาติดกี่วันแล้วพี่ครับ
เขามาอยู่นี่เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ
ติดสภาพนี้เหรอครับเป็นอาทิตย์แล้วเหรอ แล้วไม่ไม่มีใครช่วยเหรอพี่หมายถึง
ไม่มีก็พยายามจะช่วยแต่
ครับ นางสารนะพี่ตอนนี้เขาเป็นเงี้ย ครับ
น้องทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ลูกค้าเห็นเขาก็แจ้งมาช่วยน้อง
ครับพี่ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะครับ มาช่วยนะลูกนะ
ไกลอยู่กับใครครับ
ลองได้ไหมพี่ ได้ฮะ ค่อยๆดึงค่อยๆดึง อ่ะลูกมาไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวมาช่วยลูกมาช่วยมาช่วยนะ มาช่วยนะครับ บวมนะ
บวมมากเลยนะ
บวม มาช่วยลูกมา คางบวมหน้าบวมเลย มาช่วยลูกมาช่วยนะ
น้องมองป้า น้องมองป้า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 น้องมองป้าไว้ น้องมองป้าไว้ เอามือมาเอามือมาป้า เอามือมาป้า
พี่พี่ถือไว้ถือถือถือเชือก เออถือถือเชือกไว้
ลองหมุน อ่าได้ได้
ถือเชือกถือเชือก
นี่นะครับตอนนี้เจ้าที่ก็พยายามใช้ครีมตัด ตัดสายรัดคอออกจากน้องสุนัขนะฮะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนียวมากนะฮะ ตอนนี้น้องก็ยอมยอมให้ตัดแล้วนะครับ
ใส่ของดีให้แล้วไม่ถอดออก
ใส่ของดีให้อ่ะ
นิดเดียวนะลูกนิดเดียวนะลูกนะ
ทีละเส้นมันต้องทีละเส้น
หายใจไม่ออก
หนา
ไอ้ตรงล็อกมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะค่ะมันมีล็อก นี่ล็อกอยู่หมุนหมุนหมุน
นิดเดียวนะครับนิดเดียวลูก มาช่วยลูก
โยกันไกลอยู่นะเอาละ
เส้นหนึ่งแล้วเหรอ
ผ่านแล้วครับ
โอเคหลุดแล้วลูก
เก่งมาก
เอาพี่เอกมาเอาน้องออกมาดิพี่
ฮะ
ช่วยครับ
เปิดประตูฝั่งนี้ได้ไหม
นี่นะครับก็เป็นสายรัดคอที่รัดน้องเอาไว้นะฮะ
มาเร็วมาเร็ว
เจ๊เจ๊เข้ามาเรียกแล้วเจ๊เดินเข้ามาเรียก ตกใจหมด
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วลูกมาเสร็จแล้วลูกมาออกมาลูกมา มาลูกมา หนูออกมาลูกมาไม่ต้องเขินลูกน้ามาช่วยแล้วออกมาเนี่ยคอบวมมาลูกมาออกมาลูกนะ มาเร็วพี่เอกเอาน้องออกไปด้วยสิพี่ ออกมาลูกไม่ต้องเขินลูกมามาช่วยลูก คอบวมนะ คอบวมมาพี่
ใช่ นี่เร็ว
มาลูกมามา
มา
นั่งเฉยเลยอุ้มคราวนี้ให้อุ้มแล้ว
โอ้โห
อุ้มได้เลยนะ
มาเร็ว
มาลูกมา
มาเร็ว
นี่นะครับก็เป็นสายที่รัดคอน้องไว้นะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
เหนื่อย
พี่น้องพี่ดูแลน้องมาหลายวันเลยเหรอครับ
ก็หลายวันอยู่จ้ะ
วันนี้เจ้าที่กู้ภัยมาสามารถช่วย นี้พี่เห็นน้องได้ถูกรับการช่วยเหลือแล้วพี่รู้สึกว่าไงบ้างครับ
โอเคโล่ง
ครับ
ดีใจ
ดีใจไหมฮะอยากจะฝากขอบคุณเจ้าที่ทุกนายว่าไงบ้างฮะ
มาก ก็โอเคขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะขอบคุณหลายๆครั้งเลยที่มาช่วย
ครับ ครับ
ทั้งน้องหมาน้องแมวที่บ้าน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอาออก ช่วยเอาน้องออกกัน
น่าจะยังเนี่ย มาออกมาลูกมา มาคนเก่ง
มาลูกมา ออกมานะครับมาลูกมานะ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วครับไม่ต้องกลัวแล้วลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องงอนลูก มาช่วยลูก
น่าจะ